สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนกันแล้วกันนะครับ สวัสดีสำหรับคนที่ชอบเลี้ยงบอนนาด่างนะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาที่อำเภอปากคาดครับ จังหวัดบึงกาฬนะครับ ก็ได้มาหาครับบอนนาด่างนะครับ หมายหมายเก่าซึ่งที่ผมได้เก็บไปหลายๆต้นครับพี่น้องนะครับ ก็มาซ่อมเบิ้งครับ มาก็เจอเลยนะครับนี่ เห็นบ่ครับ อาจจะด่างบ่ชัดเจนนะครับพี่น้องครับ แต่ว่าเขากะด่างแบบเลมอนครับด่างทุกๆใบนะครับ อันนี้ก็จะเก็บไปนะครับ เก็บไป ด่างทุกต้นนะครับ ด่างทุกใบ แต่ว่าด่างปลาไปนะครับ ด่างกระจัดกระจายครับ เดี๋ยวหาไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ เห็นแล้วครับพี่น้องครับ ต้นนี้ เป็นด่างเหลืองนะครับ ด่างเหลืองต้นใหญ่เลยนะครับ ใบล่าสุดครับ เป็นป่าห่างๆนะครับ เป็นป่าห่างๆ โอ้ด่างลงกันนะครับด่างลงกัน นี่ครับ ด่างลงก้านนะครับ ใบนี้ก็ด่างครับ แต่ว่าด่างเหลืองตรงนี้นะครับ ชัดเจนเลยนะครับ สุดยอดโอ้เจออีกแล้วครับ นี่ครับ ตัวนี้ด่างบักคักเลยครับพี่น้องครับ นี่ ใบสวยงามนะครับ ใบสวยงาม ผมว่าเขาด่างเสถียรครับพี่น้อง อันนี้ใบแรกเลยครับ ใบแรกครับ ใบที่สองก็มีรอยด่างครับ มื้อนี้เฝ้าแน่จักน้อยครับเฝ้าแน่จักน้อยนะครับ เพราะว่าต้องได้ไปธุระนะครับ โอ้สวยงามครับ สวยงาม เดี๋ยวหาไปเรื่อยๆครับพี่น้องนะครับ ด่างลงการนะครับ ลักษณะ ด่างลงการอยู่นะครับ เพียครับ ด่างเกือบเต็มใบเลยนะครับ โอเคต้นนี้เก็บนะครับต้นนี้เก็บ อยู่ใกล้ๆกันนะครับ จากต้นนี้ครับพี่น้องครับนี่ จากต้นด่างต้นนี้ครับ อยู่ใกล้ๆกัน เห็นป่ะครับ ใบนี้ก็ด่างเลยครับ มาใบนี้แห้งด่างครับครับ อู้ด่างขึ้นมาย่าวหอดหูเลย นี่ครับ ด่างทุกต้นนะครับ นี่ครับต้นหนึ่งครับ อันนี้เก็บไปรุ่นได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับด่างเหลืองได้ชัดเจนเลย ต้นนี้ก็จะเอาครับเนี่ย เก็บไปครับเก็บไป เพราะว่าผมจะเปิดค่าแค่พอดีนะครับก็จะไปปลูกไว้ ค่าแค่นะครับสถานที่เฮาก็ ถือว่ากว้างขวางนะครับ มีสถานที่เพียงพอนะครับ เขาจะด่างทุกต้นเลยครับพี่น้องครับ ด่างทุกต้นทุกใบนะครับเห็นบ่ครับ ด่างทุกใบนะครับ มาหวดก้อนผมก็เก็บไปนะครับ หกเจ็ดต้นแล้วนะครับ นี่ครับ เขามีเสือด่างนะครับมีเสือด่าง ใบขึ้นมาใหม่ยังสี่กระด้างเด้อพี่น้อง โอ้ เก็บไปลุ้นได้นะครับเก็บไปลุ้นได้ เอาครับเดี๋ยวพ่อจะจัดนะครับผมจะ ถ่ายแล้วก็อัปเดตให้เบิ่งอีกนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตามหาก่อนครับนี่ครับนี่สิ จังสี่กระด้างครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับด่างนะครับนี่ มื้อนี้มาแบบ ฟ้าวนะครับรีบหน่อยนะครับ เพราะว่าต้องไปธุระต่อนะครับ ก็เลยจะขุดไปพอประมาณนะครับ กล้องอาจจะไม่ชัดเจนนะครับ แต่ว่าก็อยากถ่ายให้พี่น้องได้เห็นครับ เดี๋ยวหาไปเรื่อยๆครับ สวยงามนะครับ นะครับหาลงมาแล้วก็มาเจอนะครับนี่ครับ เจออีกต้นหนึ่งครับด่างลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ใบที่สองเขามีด่างนิดเดียวครับหลุดด่างนะครับ ไม่เอานะครับไม่เก็บ เอาไว้ก่อนครับเนี่ย รอลุ้นไหลเขานะครับ ไปครับ เฝ้าครับมือนี้นะครับบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเร็วนะครับ อ่าบ่ได้ถ่ายแบบ ชัดเจนนะครับ หาไปเรื่อยๆนะครับ ทำเวลาก่อนครับ นี่ครับพี่น้องครับบูเขามานะครับในป่าที่ ต้นสูงต้นใหญ่นะครับ สูงเกือบจะท่วมหัวโอ้ทั้งหมดครับ เจอด่างน้อยนะครับเจอด่างประมาณนี้ นี่ครับ ถือว่าเป็นป่าที่มีเชื้อด่างอยู่นะครับ โอ้ นี่ครับ ต้นนี้ด่างเยอะนะครับนี่ด่างเยอะ ทะลุหลังใบนะครับอันนี้ด้านหลัง โอ้นี่ด้านหน้าครับพี่น้องครับ โอ้เก็บดีบ่ครับต้นนี้ เก็บดีไหม ลงก้านบ่ครับ บ่ลงก้านนะครับบ่ลงก้าน โอ้เขาบ่ลงก้านนะครับ บ่ลงก้านนะครับใบที่สองหลุดครับ ใบที่สองหลุดด่างนะครับ ไม่เก็บดีกว่านะครับต้นนี้ เอาไว้นี่แหละนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นกันที่บ้านนะครับวันนี้รีบมาก นี่ครับ ต้นนี้ไม่เก็บครับ กลับแล้วครับกลับแล้วพี่น้องครับ มันจะค่ำแล้วนะครับเพราะว่าต้องรีบกลับไปที่จังหวัดหนองคายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นแรงใจให้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันที่บ้านว่าได้กันกี่ต้นครับ